จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราจับ Skibidi ทุกตัวโยนลงหลุม
ลงไปเลย ลงหลุมไปเลย
และแต่ละหลุมก็ไม่ได้มีแค่หลุมธรรมดา เหล่า Skibidi จะเอาตัวรอดจากหลุมและมินิเกมของเจ้าหมีและต่อตอร์ปิโดได้ไหม
ไว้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 
เรามาร่วมหาคำตอบได้ในคลิปนี้เลยครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราพบกับพวก Skibidi ทั้งหลายนะครับ เราจะมาเอาลงหลุมกันเย้ดู ว้าว นี่คุณยายเบนดี้อ่ะเดี๋ยวแล้วเจ้าหมีไปไหนอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะพอดีฉันแก่แล้วสายตาไม่ค่อยดีอ่ะแกพอจะเห็นไหมอ่ะจะจอจะพี่โย
อ๋อฉันไม่เห็นเจ้าหวีเลยเนี่ย ดูสิ เห็นแต่พวก Skibidi ทั้งหลาย
Skibidi ดู
เอ๊ะ เฮ้ยได้ยินเสียงกันปะ
ฉันได้ยินชัดเจนเยอะแต่ฉันไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย
Skibidi ดูมดูมเยเช่ skibidi ดูมบีบบีบยายดาเบือนปลา
อุ้ย อ๋อ
ปลาทับปลาทับปลา นี่นาเหมือนปลาทับปลาทับ
อุ้ย
อ่ะ
เหมือนพญา
ป้าเหรออุ๋ยเหรอ
เอาเดี๋ยว เจ้าหมีแกไปอยู่ในกระจกได้ไงเนี่ย
แกบอกว่าสิกระจกวิเศษเอ๋ย
กระจกวิเศษเอ๋ยใครหล่อที่สุดในปัตตภี
เจ้าหมีตอร์ปิโด
ไม่ค่อยเข้าข้างตัวเองเลย <laughs> นี่คุณยายเราว่านะปล่อยเจ้าหมีเถอะเราเอา Skibidi มาลงหลุมกันดีกว่า
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ไม่ต้องเอา Skibidi ลงหลุมหรอกเอาคุณยายลงหลุมเลยอีกอายุไม่กี่ปีก็จะลงหลุมแล้ว
นั่นไง
เลย ลงไปเลยลงหลุมไปเลยเป็นไงล่ะ
ช่วยยายช่วยยา
ลูกศิษย์ในหลุมละกัน
ย
นี่เจ้าหมีฉันว่านะคุณยายลงหลุมแล้วงั้นเจ้าหมีแกต้องลาก Skibidi ลงไปแล้วล่ะ <laughs> ไหนลองลากสักตัวสิคนดูอยากเห็นตัวไหนก็ได้
นี่กันคุณยายจะได้ไกล
โดนอะไรอ่ะโดนใบมีดเหรอ
เป็นลมแดดตาย
อ่ะเดี๋ยวฉันเอาลงให้แทนแล้วกันนะนี่นะฮะตัวนี้นะเพื่อนๆลงหลุมที่ลึกที่สุดไปแล้วแล้วก็มาดูตรงนี้ปึงลงมาไหมฟื้อปุ้มเป็นยังไงเอาไม่ตายนะครับนี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตุ้มเรียบร้อยโดนหนามตรงนี้ไปเราต้องลากมานะครับอ๋อจะมีแบบแจ็คพอตแบบไม่โดนด้วยนะครับตรงนี้นี่จะมีหนามอยู่ตรงนี้ข้างล่างเราสามารถออกไปได้ปึ้งอ่ะแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่อ่ะเจ้าล็อกเก็ตลงไปฟืบลงไปแล้วเจ้าล็อกเก็ตเข้ามาดูนี่มาแล้วนะครับโอ้ไม่โดนนายโชคดีมากๆนะที่ไม่โดนหนามอ่ะเดี๋ยวขอลองเบนดี้ตัวไหนดี G-Man มะเจ้า G-Man ตัวเล็กเบนดี้เอาไปเลยให้โดนหนามนะเบนดี้ขอไปดูหน่อยปึ๊บมายังหรือว่าลงมาแล้วไม่เจอเบนดี้อยู่ตรงไหนเนี่ยไม่เจอนะครับหรือว่าจะตายไปแล้ว <laughs> เบนดี้บอกน่าจะตายไปแล้วนะครับ
มาแล้วตัวป่วนมาแล้ว
เจ้าหมีลากลงไปเลยเนี่ยเอาให้โดนหนามนะเอาให้โดนหนามนะ
ไปเลยโดนไหมโดนไหมโดน
ปึ๊บ มาลงมาแล้ว ปูมโดนดาบเต็มๆโอ้โห เดี๋ยวเอาเจ้าด็อกเตอร์ลงไปดีกว่าเบนดี้ลงไปเลยเอาให้โดนหนามนะเบนดี้ลงไปแล้วนะครับตอนนี้ลงไปดู
โดนไหมโดนไหมโดนไหม
ฟึบ สูมอยู่วืบลงมาแล้วตูมไม่โดนโอ้โหตรงร่องพอดีเลยนะครับไหนตัวอื่นสิเอาตัวอะไรดีตัวนี้เหรออ่ะตัวนี้ก็ได้ลงไปปึ๊บขากล้องนะครับ
แมงมุม
ใช่ขาแมงมุมขากล้องก็ได้มาแล้วตูมระเบิดไปแล้วนะครับหรือว่าเราลองเปลี่ยนจากหนามเป็นอย่างอื่นดีไหม
ลองดูเปลี่ยนจากหนามเป็นอย่างอื่นดู
เอาละครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอา G-Man เนี่ยไปแผดเผากันดีกว่าดีพวกเราดูไปแล้ว เฮ้ยมาดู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 แล้วแล้วแล้วฟึบลงมาแล้วฮืดบ้าไง โอ้โห ไปต่อไปต่อไปต่อมา
คุณยายอยากเป็นปลาร้าย่างไหม
ปลาร้าย่าง
ยายยังไม่อยากเป็นปลาร้าย่างแล้วยายก็
แต่ยายหน้าเหมือนปลาดุกนะ
ปลาดุก <laughs> ไม่ต้องปลาดุกแล้วล่ะมานี่ดีกว่าออกโตปุสนี่ปลาหมึกดีกว่านี่ไปแล้ว
คุณยาขี่หรือเปล่าเร็วได้ไปดูกันเลย
ไปดูไปดูไปดูมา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 แล้ว ตูม
ปลาหมึกไม่เป็นไร
ปลาหมึกย่าง นี่ลองเอาตัวอื่นปะเอาตัวเล็กๆลงไปก่อนปะเนี่ยพวกตัวเล็กๆเนี่ย
ตัวเล็กๆไปเลยพวกแมงมุมอ่ะ
โยนพร้อมกันมะอ่ะสักตัวตัวเล็กๆเนี่ยมาจับตัวเล็กๆลงไป
ไปเลยโยนไปเลย
ไปแล้ววืบ
ไปเลยออกโตพุสกับแมงมุมสู้กันเนี่ย
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วตูมลงมาแล้วแมงมุม
สไปเดอร์แมนกับออกโตพุสนี่บอกไว้ก่อนเลยสไปเดอร์
แมงมุมยังอยู่แมงมุม
คนไฟจริงๆเลย
โอ้โหโหดมากแล้วไปดูตัวอื่นต่อดีกว่าปะว่าเอาตัวไหนดีตัวนี้ปะนี่รถ
เลยตัวใหญ่ไปเลยนั่นน่ะ
ไปแล้ว ไปวิ่งมาดูแล้ววิ่งมาดูแล้ววิ่งมาดูแล้ว อ๋อนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่ ตูมระเบิดไปเรียบร้อย เอาล่ะเดี๋ยวครั้งนี้เราจะเป็นมินิเกมนะครับจะให้พวกเจ้า Skibidi นะครับตกลงมาในหลุมหรือว่าไม่ตกก็ได้เพราะว่าเราจะให้มันไต่ราวมาอย่างนี้นะครับทีละตัวเลยมาดูกันเริ่มจากตัวแรกก่อนอะเอาตัวหัวโล้นก่อนดีไหมเนี่ยหัวโล้นตัวเนี้ย
โล้นไปเลยโล้นซ่าวิ่งไปเลย
อ่ะมาแล้วนี่ ดูว่าจะตกหรือเปล่าข้างล่างเป็นแก๊สพิษนะตึงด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 ึงโอ้โหอ้าวตกไปแล้ว โอ้ยเดี๋ยวมาดูตรงนี้ มาดูตรงนี้ตรงกระจกตกมาไหม
ไหน
นี่ดูอยู่ดูอยู่นี่เฮ้ยตกลงมาแล้วนี่ไงเรียบร้อยโดนแก๊สพิษนี่อ่ะอีกตัวหนึ่งแล้วกัน เจ้าหมีเอาตัวไหนดี
ทีนี้กัน
มาเลยเจ้าปืนตัวนี้ดูซิว่าจะเป็นยังไง
พี่บิว
มาแล้ว
บิวสมิธเนาะไปบิวสมิง
บิวสมิง
บิวสมิงจะนี่บิวสมิง
มาแล้วดู
เร็วพี่เสือดำสู้สู้
ชึบ มาแล้วมาแล้วโอ้ยเฮ้ยข้ามได้อยู่ข้ามได้อยู่
บิวสมิงเสือดำเราต้องมาลุ้นกันว่าพี่บิวจะตกหรือไม่ตก
ข้ามได้อยู่ นี่อันนี้ตรงยาวได้เลย
ตรงยาวจะผ่านไหม
ว้าวข้ามมาได้แล้วโอ้โห เอามาดูเจ้าโถส้วมเตาอบนี่ตัวนี้
โอ้ส้วมเตาอบมันจะได้ไหมเนี่ยตัวยังใหญ่เลยแล้วอีกอย่างแกต้องเอาล้อมาเหยียบนะแต่นี่มันไม่ใช่ล้อแล้วไหนจะไปยังไงเนี่ย
เตอเตอเตอเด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 อ
เขา
หูหูหูอุ้ยลัดได้เหรอว้าวไปแล้ว
เลนมาเยอะ
ไหนมาดูตรงกระจก
เลย
ฮึบ
ดูนี้เป็นยังไงบ้าง
ตกมาแล้วนี่ไง โดนแก๊สพิษไปซะโอ้โห
เขาก็เป็นไฟแล้วก็เป็นเตาอบ
อุ้ยรู้สึกว่าจะอึดมากเลยอะเจ้าหมีตัวนี้อะ
ได้เลย เขามีไฟ พอเขามีไฟไฟไปทำปฏิกิริยากับแก๊สพิษทำให้แก๊สพิษมันหายไป
แล้วลองอีกตัวไหมเจ้าหมีเนี่ยเจ้า Skibidi สามหัว
Skibidi สามหัวไปเลยฉันเลือกนาย
ลองไต่ดูเฟิบเฟิบเฮ้ยจึ๊บนี่อย่างกระดานพวก obby อะไรเลยเนี่ยเจ้าหมี
ชาโอปี้ในจีมอสไต่ได้ไหมดู
เฮ้ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดินโอ้สบายชิวๆทำได้หรือเปล่าโอ้
ไหม ทำได้
ผ่านด้วยอ่ะ
ทำผ่านด้วยดูดิรู้ตัวสุดท้าย
นักดาบมาเลย
นักดาบโหดกว่าโซโลก็ Skibidi เนี่ยถือสี่ดาบ
<laughs> โซโลเขาถือ3ดาบนะอันนี้4ดาบเลย ดูซิว่าจะเป็นยังไงอุ๊ยค่อยๆไต่
อะไรดู
นี
ค่อยๆไต่เป็นแมงมุมก็ต้องเกาะข้างฝานี่ไง
่ โอ้โหชิลมากดูโอ้โหเบนดี้เอาเบนดี้ไปขวาง
มาก่อนบอกไว้ก่อนเลย
ไม่
โอ้เป็นยังไง
อุ้ยมาแล้วตกลงมาแล้ว
แล้วก็ต่อที่ต่อจะไปดูแก๊สพิษมันน้อยลงนะดูดิ
เอ้ยเดี๋ยวเข้ามาสิ
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าไฟไปทำปฏิกิริยากับแก๊สพิษทำให้แก๊สพิษหายเป็นไง
โอ้ เจ้าหมีแก
ฟิสิกส์
ดูแก๊สพิษหายไปแล้วฮะอะไร
มั่วมาเป็นไงล่ะ
อย่าไปเชื่อเจ้าหมีมากนะท่านผู้ชม
เชื่อไม่เชื่อก็ดูแก๊สพิษหายอะเนี่ยขนาดม่วงถูกอะ
<laughs>
ไอ้หมีเล่นด้วยเห็นพวกนั้นเล่นหมีเล่นโชว์บ้างไว้ก่อนเลยหมีก็เป็นนักกายกรรมขั้นสุดยอดเหมือนกันนะ
เดี๋ยวนะ แกไม่ใช่ Skibidi นะแกจะมาเล่นได้ไงเนี่ย
แกเหมือน Skibidi จะต่อตอร์ปิโดปากแกก็เหมือนกลิ่นปากแกก็เหมือน ใส่ให้ดูกันดูนี่ดู
โอ้โห
ความเร็วหมี วิ่งหมีวิ่งว้าเกือบไปแล้วไม่ได้แอมหรอกคนดูไม่ได้เห็นหมีตกหรอกบอกไว้ก่อน
โอ้สุดยอดเลยเจ้าหมี
ไว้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 
เก่งจริงก็วิ่งสิเก่งจริงเดินถอยหลังนี่
ถอยหลังดิถอยหลังถอยหลังเฮ้ยเฮ้ยว้ายว้ายว้าย
นั่นไง ไปละ ไหน อ๋อมาดูกันเจ้าหมีจะเป็นยังไง เฮ้ยมาแล้วมาแล้วได้ไง มาแล้ว ไม่รอดแล้วอ่ะเบนดี้ทำไมตายอย่างเงี้ยเจ้าหมี เอาละครับครั้งนี้เนี่ยเรามัดรวมนะครับเจ้า Skibidi ทั้งหมดมาอยู่ตรงกลางเพื่อที่จะลงหลุมกันซึ่งจะให้เจ้าหมีเนี่ยปาระเบิดไปเลยเจ้าหมี
ระเบิดล้อหมีชอบปาระเบิ ดปาระเบิด
Oh my god.
ไป
ลงหลุมไป
ปลาด้วย
เลย
เลย
ยายขอปลาด้วยได้ไหม
ปาไป
ให้คุณยายไป
อ่ะ
เลย
ยืนตรงนู้นเลยไปยืนตรงนู้นแล้วเข้าไปยืน
ฉันยืนอ่ะอย่า ฉันยืนก็ได้อ่ะ
เร็ว ไปยืนเร็วจะปาระเบิดให้คุณยายลงไปคุณยายลงหลุมไปเลยลงหลุมไปกับพวก Skibidi ไปเลยไป
ไปแล้วโว้เตรียมตัว ตู มว้าวลง
go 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 ลงระเบิดไปเลยลงระเบิดไปเลย
ไปหมดแล้ว ไหนดูซิตรงนี้ ดูตรงนี้
ว้า
มาแล้ว
ว ระเบิ
โอ้
ดระเบิ
ตู
ด
มว้าว
ไม่เหลือซากเลยว้ายอย่าบอกว่ามันมีคุณยายยังไม่ตายเป็นปูชนียบุคคลจริงๆเลยวัตถุโบราณไม่
อ้าว
โอ้ my god วัตถุโบราณคุณยายเป็นอมตะเป็นผีเป็นซอมบี้เป็นแวมไพร์เป็นผีดิบเป็นทุกอย่างเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เพราะว่า ฉันเป็นผี
แม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย
หรือจะเป็นมะเร็งเป็นลำไส้อักเสบ
แต่ถ้าฉันเบาหวานนะแกก็น่ะโรคนั่นน่ะโรคความดันขึ้นอืดนะดู
อะไร คืออะไรนั่นแหละเบาหวานขึ้นลูกตาเลยดูดิตาปวด ว้ายคุณยายลงหลุม
ช่วยยายด้วย
เรียบร้อยไปเจอกันในยมโลกครับคุณยาย